สวัสดีครับร่วมจิตกับ เช้านี้วันที่14พฤศจิกายนครับ 2565เช้านี้ฝนตกครับเช้าวันที่14อยู่ที่วัด ประเดิมนะครับอยู่ที่วัดประเดิม บรรยากาศภายในวัด ตอนนี้ฝนตก ญาติธรรมญาติโยม รอส่งหลวงตาออกธุดงค์บังเอิญฝนตกกับต้องนั่งรอให้ฝนหยุดแป๊บนึงครับ นี่คือบรรยากาศภายในวัด ประเดิม จังหวัดชุมพรครับ บรรยากาศตอนที่ก่อนที่หลวงตาบุญชื่นจะออกเดินธุดงค์ครับ